วันนี้มีรูบิกมาถึง 3 รุ่นนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปครับ บอกไปตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ช่วงนี้ผมจะสั่งรูบิกแบบ รุ่นเดียวหลาย ๆ ลูกไปเลยนะครับผมมาดู รุ่นแรกนะครับผมก็คือแกน i3 นะครับ จริง ๆ ก็มีของอยู่แล้ว แต่ว่า พอดี ได้หุ้นส่วนมาเพิ่มนะครับ ก็เลย สั่งมาเพิ่มนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เป็นแกน i3 ครับมาทั้งหมด 60 ลูกนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น ไหนดูซิว่าเป็นรูบิกรุ่นอะไร อันนี้จะเป็นแกน mirror ที่หลาย ๆ คนรอคอยครับแกน mirror block นะครับเป็น mirror block แม่เหล็กนะครับผมเป็น mirror block แม่เหล็ก ซึ่ง เรียกได้ว่าเป็น mirror ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะเป็นรุ่นแกนนะครับ กล่องก็สวยงามมากนะประมาณนี้ นะเดี๋ยวไว้ดูรีวิวเต็ม ๆ แล้วกัน นะครับ เมื่อกี้ลืมอธิบายในส่วนของแกน i3 นะครับว่าเป็นรูบิกยังไง แกน i3 เนี่ยเป็นรูบิก อัจฉริยะนะครับ ก็คือสามารถเชื่อมกับแอปในมือถือได้ แข่งออนไลน์ได้ทั่วโลก มีโหมดสอน มีโหมดแข่งขัน โหมดจับเวลา โดยที่ไม่ต้องกดอะไรสักอย่างเดียวเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะ เป็นรูบิกที่ชาร์จได้นะครับผม ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ใช้วิธีการชาร์จเอา แล้วก็มี gyroscope นะครับ สามารถที่จะตรวจจับการหันลูกได้ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายครับผมเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ รุ่นสุดท้ายจะเป็น4คูณ4เหมยหลงผมไม่แน่ใจว่าน่าจะตัวนี้ นี่4คูณ4เหมยหลงนะครับ4คูณ4แม่เหล็กที่ถูกที่สุดตอนนี้ครับนะราคาน่าจะ 440 บาทนะครับผม ลืมบอกราคาในส่วนของแกน i3 แกน i3 2,330 ถ้าเป็น Mirror Block ก็ จำราคาไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวไว้ดูในเว็บไซต์แล้วกัน ส่วนตัวนี้ก็ 440 นะครับผม ก็ใครที่สนใจรูบิกก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ มีหลายรุ่นให้เลือกเลยนะครับผมที่ THAIRUBIKS นะครับ